คนนี้น่าจะวงในสุดแล้วนี่กัปตันเจชนาธิปนี่ วงในประธานสโมสร วงในนักฟุตบอล เพื่อนพี่น้องร่วมทีม วงในโค้ชทีมสตาฟวงในแฟนฟุตบอล เจชนาธิป ให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เสมอบุรีรัมย์ 2-2 นะครับ ในรายการโชปี้คัพ ชิงแชมป์ฟุตบอลสโมสรแห่ง อาเซียนนะ บอก คนน่ะเขาคิดกันแล้วเราอ่ะก็ทำภาพนั้นให้คนเห็นก็คือ กระต่ายไฮโซ กินหรูอยู่สบายเงินเดือนเยอะออกครบมีทุกอย่าง มาถึงที่สนามจะเอาอะไรอ่ะสปานวดแช่น้ำดูหนัง ห้องนอน คือมีเกินต้องบอกว่าเทียบกับสโมสรอื่นในระดับไทยลีกหนึ่งด้วยกันคือมีเกินมาก มีเหมือนสโมสรชั้นนำ ที่ยุโรป แบบพราวได้เลยอ่ะนี่เกรดพรีเมียร์ลีกเว้ย ในไทยแลนด์แต่สิ่งนั้นกำลังจะหายไปเมื่อ คนในทีมบางคนเห็นแก่ตัว คำว่าจงกรมสไตล์ BG เนี่ย แฟนบอลเขาตั้งให้ก็คือเดินไปเล่นไปไอ้เหี้ยไม่ได้ช่วยกันวิ่งไอ้คนวิ่งก็วิ่งกันไปเถอะ ไอ้คนเดินก็ไม่เอาเหี้ยอะไรเลย ชนาธิปถึงบอกว่ามันคือความเห็นแก่ตัวเราจึงเห็นแมตช์ ที่เสมอบุรีรัมย์ว่า จากจงกรมเป็นจงวิ่งมึงก็ทำมันได้นี่หว่าหนูวิ่งใส่วิ่งบวกทุกจังหวะฮะ โดนนำตีเสมอแล้วก็พยายามสู้ครึ่งหลังก็คือมีโอกาสทั้งสองทีม สมกับเป็นทีมที่ ใช้งบประมาณเยอะมาก นักฟุตบอลในทีมเกรดดีมาก คือมีทุกอย่าง เชื่อว่าโค้ชและทีมสตาฟเนี่ย เขาก็ทำงานตาม job แหละตาม description ในสิ่งที่โค้ชต้องทำมัน มีอะไรไม่ซับซ้อนมากครับงานของโค้ชเพียงแค่ว่าผู้เล่นเนี่ยบางทีถ้ามันเกิดความรู้สึกอย่างที่เจบอกอ่ะมันเป็นกระต่ายไฮโซความคิดเจชนาธิปบอกว่า มันอยู่ที่ความคิด ไอ้คำว่า แพ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนั้นหน้าเอาใหม่ไอ้คำนี้มันไม่เหมาะกับการเป็นสโมสรใหญ่เงินเดือนหลักแสนถึงล้าน แล้วก็มี facility สิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสรให้ทุกอย่างมันไม่เหมาะ คือลงไปมันต้องชนะ หรือถ้าไม่ชนะด้วยสกอร์ก็ต้องชนะใจ คนดู ไม่ว่าจะที่สนามหรือที่ทีวี หรือบนมือถือแต่อันนี้มันแพ้หมดรูปแพ้หมดทุกอย่างแพ้จนนายออก เตะฟุตบอลยังไงให้นายออก คำสุดท้าย น่าสะพรึงมากสำหรับกัปตันเจชนาธิป บอกสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่อะไร เดี๋ยวจะไม่มีทีมเล่น ไม่มีทีมเล่นในนี้หมายถึงอะไร ทุกคนน่ะมันเคยตัวกับการมีเงินเดือนเข้าบัญชีหลักแสน บางคนหลักล้าน นักบอลเยาวชนหลักเกือบแสนอะไรเงี้ย ถ้าวันหนึ่งไม่ใช่วันหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยประธานสโมสรเนี่ยลาออกแล้ว มันเป็นสัญญาณในการดาวไซด์ลดขนาดทีมหรือเปล่าหรือส่งให้มีชื่อของ BG Group อยู่ในสื่อ อยู่ในวงการ แต่ก็ในเมื่อมึงไม่เอากัน ก็ไปอยู่ทีมอื่นในไทยลีกที่เขาจ่ายระดับนี้ไหว ตอนนี้แหละครับที่นักบอลจากจงกรมเริ่มจงวิ่ง มันคือต้องถึงตัวขนาดนี้มันต้องถึงขนาดแบบ เจ้านายอ่ะนายใหญ่ออกนายใหญ่ไม่ไหว เพราะว่านายใหญ่ไม่เหมือนนายใหญ่ของอีกทีมหนึ่งที่ ตึงใช่ไหม บอกซ้ายเป็นซ้ายบอกขวาเป็นขวา นักบอลกำลังเข้าห้องแต่งตัว ทีม BU กำลังเดินเข้าทีมบุรีรัมย์วิ่งเข้าจ้าวิ่งแซงเห็นตั้งแต่ตรงนี้เลยความคิดที่ ลงไปกูต้องชนะเพราะแม่งคือฟุตบอลอาชีพว่ะ แฟนบอลจ่ายตั๋วเข้ามาซื้อเสื้อมาว่ะ ส่วนหนึ่งแม้ว่าจะไม่ใช่ทั้งหมดของเงินเดือนใช่ป่ะ ที่ได้สูงขนาดเนี้ยแต่มันก็คือการที่แฟนบอลเขาไม่ใช่แค่ซื้อตั๋วเขาออกจากบ้านเขาวางแผน เขาเสียเงินตั้งแต่ สตาร์ทรถแล้วซื้อของกินซื้อตั๋วแล้วก็มาดูนักบอลอาชีพ จงกรม หรือเล่นแล้วแรงหมด คิดครับความคิดอย่างที่เจบอก เล่นให้มันคุ้ม กับเงินเดือนให้สมกับความเป็นมืออาชีพที่เลือกทำในอาชีพนี้จริงๆ คุณเป็นคนไม่กี่เปอร์เซ็นต์ในประเทศที่ทำงานด้วยฟุตบอล สวัสดีครับ